สวัสดีค่ะ นี่คือท่านนายกสมาคมแพทย์แผนไทยส่งเสริมสุขภาพนะคะ ค่ะ วันนี้ก็จะมาขอเชิญชวนทุกคนค่ะนะคะ ในการที่จะเข้าร่วมกิจกรรมนวดไทยส่งเสริมสุขภาพนะคะ ที่ทางท่านนายกได้จัดกิจกรรมแบบนี้ขึ้น ไม่ว่าจะเป็นในวัดนะคะ ในหมู่บ้าน ในชุมชน ในโรงเรียนนะคะ ทุกที่เลยนะคะ ที่สนใจจะให้ทางสมาคมเข้าไปจัดกิจกรรมตรงนี้นะคะ และเราก็ยังได้รับสอนนวดด้วยนะคะ เพราะว่าสมาคมของเรานะคะ ได้รับการรับรองหลักสูตรจากกรมสนับสนุนบริการสุขภาพแล้วนะคะ สามารถที่จะเปิดอบรมหลักสูตรนวดไทยเพื่อสุขภาพ หนึ่งร้อยห้าสิบ ชั่วโมงด้วยนะคะ ใครสนใจอยากจะเรียนอยากจะประกอบอาชีพนี้นะคะ ก็สามารถนำใบประกาศนียบัตรที่ออกโดยสมาคมนะคะ ไปขึ้นทะเบียนหมอนวดไทยกับกระทรวงสาธารณสุขได้ทุกจังหวัดค่ะนะคะ ก็จะให้ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษนะคะ สามารถติดต่อลงทะเบียนเรียนได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง ห้า แปด หก เก้า สอง ค่ะ สำหรับคนที่มีจิตศรัทธานะคะ ต้องการร่วมบริจาคเงินเพื่อ เป็นกองทุนในการดำเนินงานของกิจกรรมของสมาคม หรือการช่วยเหลือการฝึกอาชีพฝึกงานให้กับคนที่ตกงาน คนยากไร้ที่ไม่มีเงินจะลงทะเบียนเรียนนะคะ หรือใช้จ่ายในการดำเนินกิจกรรมทุกอย่างเลยนะคะ ท่านสามารถที่จะเข้าร่วมบริจาคเงินเหล่านี้ได้ผ่านบัญชีธนาคารกรุงเทพนะคะ เลขที่บัญชี สาม สอง ห้า ศูนย์ เจ็ด เจ็ด แปด ห้า สาม หนึ่ง ค่ะ เงินทุกบาททุกสตางค์ของท่านนะคะ รับรองว่าทางสมาคมแพทย์แผนไทยส่งเสริมสุขภาพจะนำไปใช้เพื่อประโยชน์สาธารณะให้กับประชาชนทุกคนได้มีสุขภาพที่ดีแข็งแรง ด้วยการแพทย์แผนไทยการนวดไทย และให้ลูกหลานเยาวชนไทยรุ่นใหม่ ได้สืบทอดภูมิปัญญาไทยต่อไปเรื่อยๆ ไม่ให้สูญหายนะคะ เป็นศาสตร์การนวดไทยแบบราชสำนักนะคะ ที่ท่านนายกสมาคมได้จบวิชาชีพนวดไทยมาโดยตรงนะคะ และจบเวชกรรมไทยเภสัชกรรมไทยนะคะ ท่านมุ่งมั่นนะคะ ด้วยประสบการณ์การทำงาน ไม่ว่าจะเป็นครูและวิทยากรของทั้งหน่วยงานของรัฐและเอกชนนะคะ และมีผลงานช่วยเหลือสังคมมากมายนะคะ ที่อยากให้ทุกคนนะคะ เข้ามาสนับสนุนสมาคม เพราะว่าเราไม่ได้มีเงินทุนสนับสนุนจากทางไหนนะคะ นอกจากประชาชนที่มีจิตศรัทธานะคะ บริจาคเงินเข้ามาเพื่อเราจะได้นำไปใช้ในการจัดกิจกรรมต่อไปเรื่อยๆค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ